เผยโฉมและสเปคเพิ่มเติมของ SUV ไฟฟ้าล้วนจากค่าย Mazda ในนาม Mazda EZ60 หรือ Mazda CX-6e สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตการมาของ SUV ไฟฟ้าล้วนค่าย Mazda จากที่ก่อนหน้านี้นะครับ เราได้อัปเดตไปในเรื่องของการจดทะเบียนชื่อรุ่นอย่างเป็นทางการในเวอร์ชัน global ของ SUV Mazda ไฟฟ้า โดยใช้ชื่อว่า Mazda CX-6e พร้อมภาพตัวอย่างบางภาพนะครับ มารอบนี้นะครับเป็นการเผยสเปคเพิ่มเติมของ SUV crossover ไฟฟ้า Mazda CX-6e ซึ่งรุ่นนี้ก็มีข่าวว่าจะมาเปิดตัวในประเทศไทยด้วยเช่นกัน โดยยังคงเป็นการพัฒนาระหว่างค่ายรถยนต์ Mazda และ changan และมีการปรับปรุงจากการใช้แพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าของ deepal s07 รวมถึงอัปเกรดส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภายนอกและภายใน ให้ดูมีระดับมากขึ้น ซึ่งงานมอเตอร์โชว์ 2025 ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าทาง Mazda ได้นำรถยนต์ซีดานไฟฟ้าอย่าง Mazda 6e เข้ามาโชว์ตัวพร้อมเผยให้เห็นถึงการตกแต่งและการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งภายนอกภายในที่มีความแตกต่างไปจาก deepal L07 สำหรับ SUV ไฟฟ้าอย่าง Mazda CX-6e นะครับ มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ภายนอกจากรถยนต์ไฟฟ้าคอนเซปต์ Mazda Arata เล็กน้อย ซึ่งในส่วนของการออกแบบชุดไฟหน้าและไฟ DRL หรือไฟ trim นะครับ ก็มีความคล้ายกับแบรนด์รถยนต์สัญชาติอเมริกันอย่าง Cadillac ซึ่งในส่วนนี้นะครับเราไม่ทราบเหมือนกันว่าแบรนด์ไหนเนี่ยมีการเริ่มดีไซน์ชุดไฟ DRL รวมถึงลักษณะของกระจังหน้าแบบนี้ก่อนกันนะครับ หรือถ้าใครทราบก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับสำหรับโลโก้ของ Mazda ยังมีการปรับใหม่ให้เป็นโลโก้ไฟเรืองแสง ซึ่งเหนือโลโก้ Mazda นะครับมีการเจาะช่องให้ลมไหลผ่านกระโปรงหน้า บริเวณเสา C นะครับก็มีการเจาะช่องเล็กๆ เพื่อให้ลมไหลผ่านด้วยเช่นกัน เส้นสายตัวถังด้านข้างนะครับก็มีการออกแบบให้มีความเรียบหรูดูสปอร์ตและกระจกมองข้างในวิดีโอตัวอย่างนะครับก็จะเป็นแบบกล้อง ส่วนชุดไฟท้ายนะครับก็จะเป็นชุดไฟ LED ที่มีการออกแบบให้สัมพันธ์กับชุดไฟหน้า ซึ่งทาง Mazda นะครับยังไม่มีการเปิดเผยขนาดมิติตัวถัง รวมถึงการตกแต่งภายในห้องโดยสาร ส่วนขุมพลังนะครับก็คาดว่าน่าจะใกล้เคียงกับ deepal S07 ที่มากับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 244 แรงม้า แรงบิด 320 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 68.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง สำหรับรุ่น Standard ขับเคลื่อนล้อหลัง สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 7.6 วินาที ความเร็วสูงสุด 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับระยะทางการวิ่งที่ 530 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ส่วนรุ่น Long Range นะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 244 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด 80 กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหลัง สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 7.8 วินาที ความเร็วสูงสุด 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับระยะทางที่ 600 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC รองรับการชาร์จไฟกระแสสลับนะครับ หรือว่าไฟบ้านสูงสุดที่ 11 กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จ DC หรือชาร์จเร็วนะครับที่ 200 กิโลวัตต์ ชาร์จ 15 นาทีวิ่งได้ไกล 235 กิโลเมตร และ SUV ไฟฟ้าอย่าง Mazda CX-6e หรือชื่อรุ่นในประเทศจีนนะครับ นั่นก็คือ Mazda EC60 จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ปลายเดือนเมษายนนี้ ซึ่งถ้าหากมีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND จะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed กับเรา Neo Tech Thailand.